ของของข้าแม้ตกลงไปในกองอุจจาระก็ยังศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเสื่อม ท่านเจ้าคุณผลวัดหนัง เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนัง และต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนัง สืบต่อแทนจากเจ้าคุณวิเชียรกวี เจ้าคุณผลบวชอยู่กับหลวงปู่เอี่ยม และได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมต่อจากหลวงปู่เอี่ยมจนเข้มขลัง และท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลแจกให้แก่ศิษย์หลายอย่าง และวัตถุมงคลของท่านนั้นมีประสบการณ์มากมาย ปัจจุบันเริ่มหาของแท้ๆได้ยากแล้วครับ ท่านเจ้าคุณผล ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2437 ที่บ้านโคกขาม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โยมบิดาชื่อแก้ว โยมมารดาชื่อยืน นามสกุลแก้วเพชร ในวัยเยาว์นั้นท่านได้เรียนหนังสือที่วัดตัวเมืองจังหวัดสมุทรสาครนั่นเอง ได้ศึกษาอ่านเขียนจนอ่านออกเขียนได้ทั้งหนังสือไทยและหนังสือขอม ต่อมาทางครอบครัวของท่านก็ได้ย้ายมาทำสวนอยู่ที่บางขุนเทียนใกล้กับวัดหนัง ในสมัยก่อนบางขุนเทียนเต็มไปด้วยสวนผลไม้ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวน ซึ่งมีทั้งสวนผลไม้ ทั้งสวนหมากพลู สวนมะพร้าว และสวนส้ม ท่านก็ได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพจนกระทั่งอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทที่วัดหนัง โดยมีพระครูภาวนาโกศลเถระ หรือหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระอุปัชฌาย์และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนังตลอดมา ท่านเจ้าคุณผลได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมทั้งวิทยาคมต่างๆ จากหลวงปู่เอี่ยมตลอดมา นอกจากนี้ยังได้ขออนุญาตหลวงปู่เอี่ยมออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆอยู่เสมอ และหลังจากที่หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มรณภาพลงแล้ว ท่านเจ้าคุณวิเชียรกวีก็ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสสืบแทน จนถึงปีพุทธศักราช 2503 ท่านเจ้าคุณวิเชียรก็มรณภาพอีก ท่านเจ้าคุณผลจึงได้เป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมา ท่านเจ้าคุณผล ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มีผู้ถูกคุณไสยต่างๆ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยต่างก็พากันมารักษากับท่านมากมาย ในทางด้านการสร้างวัตถุมงคลต่างๆนั้น ท่านก็ได้สร้างไว้หลายอย่าง ซึ่งมีพระปิดตาพิมพ์ต่างๆ ทั้งเนื้อตะกั่วและเนื้อผงหัวบานเย็นก็มี พระชัยวัดเนื้อโลหะผสมก็มี เหรียญรูปท่าน ซึ่งทำรูปทรงแบบเหรียญหลวงปู่เอี่ยมก็นิยมกันมาก นอกจากนี้ยังได้สร้างหมากทุยไว้ด้วย ปัจจุบันบางคนเล่นหาเป็นของหลวงปู่เอี่ยมไปแล้วก็มี พระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่ท่านได้สร้างไว้ มีพุทธคุณยอดเยี่ยม มีผู้คนเคยมีประสบการณ์ต่างๆ มามากต่อมาก ยิ่งทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีนั้นยอดเยี่ยมที่สุดครับ ขนาดบางคนถูกรุมตีจนสลบ แต่ไม่เคยมีใครได้มีบาดแผลแตกเลยสักนิดเดียว ปัจจุบันพระเครื่องของท่านนั้นเริ่มหายากแล้ว ยิ่งหมากทุยแล้วล่ะก็แทบหาไม่ได้กันเลย เนื่องจากทำยากจึงทำให้มีจำนวนน้อยครับ แถมบางคนอย่างที่บอกตีเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเอาเสียเลยก็มี ท่านเจ้าคุณผล ท่านเป็นศิษย์ก้นกุฏิหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นศิษย์รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี เป็นรุ่นพี่หลวงปู่ผลวัดพันท้ายนรสิงห์ เจ้าคุณผลถือว่าเป็นลูกหม้อของสายวัดหนัง เพราะบวชที่วัดหนัง ศึกษาวิทยาคมจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ตามประวัติไม่เคยได้ยินว่าท่านไปเรียนจากเกจิองค์อื่น คงคิดว่าแค่เรียนวิชากับหลวงปู่เอี่ยมก็เรียนไม่จบไม่สิ้นแล้ว ท่านเจ้าคุณผล ท่านได้สร้างเหรียญรุ่นแรกของท่านขึ้นเมื่อปี 09 ท่านจะมีความเชื่อมั่นในวัตถุมงคลของท่านยิ่งนัก ท่านเคยกล่าวว่า ของของข้าแม้ตกลงไปในกองอุจจาระก็ยังศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเสื่อมแน่นอน เรื่องวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณผล จะมีชื่อเสียงทางด้านคงกระพันชาตรียิ่งนัก คงทั้งหนัง คงทั้งเนื้อ คงทั้งกระดูก อย่างเช่น มีเหตุการณ์หนึ่ง มีเจ้าของบ่อปลาผู้หนึ่ง เดินตรวจรอบบ่อปลาของตนเอง ก็ได้ไปพบร่องรอยว่ามีขโมยมาแอบลักปลา เจ้าของบ่อปลาแค้นใจว่าใครมาแอบกระตุกหนวดเสือได้ พอตกกลางคืนเขาจึงแอบมาซุ่มโป่ง เห็นเจ้าขโมยตัวดีมาแอบขโมยปลาของเขา เขาจึงได้แสดงตัวพร้อมชักปืนออกมา ตะโกนให้เจ้าขโมยหยุด พอขโมยรู้ว่าเจ้าของมาแทนที่จะหยุด จึงใช้วิชาโกยตีนหมาแทน เจ้าของบ่อปลาเห็นขโมยวิ่งหนีก็ยิ่งแค้นใจหนักกว่าเดิม จึงใช้ปืนยิงเข้าใส่ด้านหลังของขโมยอย่างจัง ขโมยถลาเหมือนนกปีกหักล้มลงไป พักเดียวมันลุกขึ้นวิ่งหนีต่อ เจ้าของบ่อปลายิงใส่มันอีก5 นัด โดนเจ้าขโมยเต็มๆทั้ง5 นัด มันล้มแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งต่อไปได้อีก แต่นัดสุดท้ายยิงไปถูกไข่เจ้าขโมย เจ้าขโมยคนนั้นจึงจุกและสลบไป เจ้าของบ่อปลาก็ได้โทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พอตำรวจมาที่เกิดเหตุแล้ว เขาถูกแจ้งข้อหาทำเกินกว่าเหตุ ต้องเสียเงินเสียทองเคลียร์จนจบเรื่อง แต่เรื่องที่ยังคาใจก็คือ เจ้าขโมยมันมีอะไรดี เห็นชัดๆโดนยิงไปตั้งหลายนัด ไม่ระคายผิวหนังมันเลย เขาจึงแอบไปเยี่ยมเจ้าขโมยที่โรงพยาบาล เขาถามขโมยว่า เอ็งมีอะไรดี ถูกกูยิงตั้งหลายนัดแต่ไม่เข้า เจ้าขโมยจึงหยิบเหรียญขึ้นมาอวดบอกว่า ผมมีเหรียญนี้เหรียญเดียวติดตัวตลอด เป็นเหรียญเจ้าคุณผลรุ่นหนึ่งวัดหนัง ท่านเจ้าคุณผลวัดหนัง ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2512 สิริอายุได้ 75 ปี พรรษาที่ 54